มันกลายเป็นประเด็นร้อนบนหน้าสื่อเมื่อวานนี้ครับ หลังจากที่สื่อนั้นพยายามที่จะถามคุณภูมิธรรมนะครับในฐานะที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาก่อนนะครับ เรื่องปมเกี่ยวข้องกับ การเปิดประเด็นว่าการเจรจาเรื่องกำแพงภาษีกับทางสหรัฐอเมริกาครับที่ไทยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันมีเรื่องของการขอเข้ามาใช้พื้นที่หรือเข้ามาใช้ เรื่องของการตั้งฐานทัพหรือใช้บริการนะครับที่ฐานทัพเรือแห่งนี้หรือไม่นะครับ ถึงแม้ว่าตัวของคุณภูมิธรรมนั้นจะปฏิเสธนะครับว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาเรื่องกำแพงภาษี แต่ก็ยอมรับนะครับบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่อยู่ในแผนเดิมของกองทัพเรืออยู่แล้ว ประเด็นสำคัญก็คือแผนเดิมของกองทัพเรือเนี่ยคืออะไร เพราะว่าตัวของคุณภูมิธรรมเองไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าไปดูตำแหน่งตูดูจุดยุทธศาสตร์อันนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเราไปดูสัมพันธภาพนะฮะระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกากันก่อนก็ได้ครับ นะเราดูกันสั้นๆง่ายๆคุณภูมิธรรมเมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เคยไปร่วมประชุมนะครับ ไอ ไอ เอส เอส นะครับ Shangri-La Dialogue ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ประเทศสิงคโปร์ครับ เป็นการประชุมร่วมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศในกลุ่มอาเซียน กับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาครับ นะฮะ ก็มีการยืนยันนะฮะเรื่องเจตนารมณ์นะครับสำหรับความเป็นหุ้นส่วนอาเซียนกับสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการถ่ายพ่งถ่ายภาพนะครับหลังมีการหารือเจรจากันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของอาเซียนกับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาครับ นะฮะมีการจับไม้จับมือนะครับแล้วก็มีการประกาศนะครับ เชื่อมั่นในเจตนารมณ์ของสหรัฐต่อบทบาท ในการสร้างสรรค์ในภูมิภาคอาเซียนครับ นี่เป็นผลพวงอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งไทยกับสหรัฐ เรามีสัมพันธ์แน่นแฟ้นทางการทหารมาเนี่ยเกือบสองศตวรรษนะครับ สองศตวรรษนะครับ มีความร่วมมือนะครับกิจกรรมในเชิงการฝึกซ้อมฝึกรบด้านการทหารเป็นที่รู้จักกันดีโดยทั่วไปก็คือคอบบ้าโกลครับ นี่เป็นการฝึกร่วมและฝึกผสมที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคนี้ครับ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการร่วมเป็นเจ้าภาพในการประชุม Chief of Defense Conference ครับในเดือนสิงหาคมปีนี้แหละ และยังมีการพูดถึงความพร้อมในการสนับสนุนสหรัฐนะครับในการจัดการฝึกผสมทางทะเล ระหว่างอาเซียนกับกองทัพเรือของสหรัฐในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่คุณอุรชัยเกริ่นเอาไว้นะครับ บอกว่าทางกองทัพเรือยังไม่ได้ออกมายืนยันไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ เพียงแค่ยอมรับว่า ฐานทัพเรือทับละมุที่ว่านี้นะครับ ทางกองทัพเรือมีแผนในการที่จะพัฒนา พื้นที่อยู่ก่อนเดิมแล้วนะครับ นะเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดยังไม่มีอะไรยืนยันมาจากทางฝ่ายรัฐบาล ว่าทางการสหรัฐอเมริกาสนใจในการที่จะเข้ามาร่วมพัฒนาและสนับสนุนเรื่องงบประมาณหรือไม่ครับ แต่ในยะเรื่องนี้อย่างที่เรียนเอาไว้ครับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำหรับการเจรจาภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ครับของสองมหาอำนาจก็ตามทีครับ แต่นี่มันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกมองว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารนะครับเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสองมหาอำนาจใหญ่ครับก็คือสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ นะฮะ คือในส่วนของทางสหรัฐนั้นแน่นอนที่สุดครับถ้าไปเทียบนะครับกับพันธมิตรและจุดยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นรองในส่วนของจีนครับ จีนนั้นมีพันธมิตรกระจายอยู่ทั่วครับ มีการผลักดันโครงการช่วยเหลือกลุ่มประเทศเหล่านี้เยอะนะครับหลายโครงการ รวมไปจนกระทั่งถึงโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับจากคุนหมิงไปจนกระทั่งถึงสิงคโปร์ครับ นี่เรียกได้ว่าเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้อย่างชัดเจนครับ ทางสหรัฐแน่นอนที่สุดครับก็ต้องพยายามที่จะหาทางในการที่จะค้าคานสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของทางจีนนะครับในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงถูกมองนะครับบอกว่าเรื่องการเล็งมาที่ฐานทัพเรือทับละมุเนี่ย มันเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ครับ และยังจะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงกับ ทางอินโดแปซิฟิกด้วยนะครับ นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าฐานทัพเรือทับละมุเนี่ย มันตั้งอยู่ตรงจุดที่จะเข้าสู่โครงการแลนบริดจ์ที่ประเทศไทยกำลังผลักดันด้วยนะครับ ฐานทัพเรือแห่งนี้เป็นจุดในการที่จะเดินทางเข้าสู่โครงการแลนบริดจ์ครับ ในอนาคตถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องความมั่นคงในช่องแคบมะละกาเกิดขึ้นเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดครับตรงนี้จะถูกมองอย่างมีนัยสำคัญนะครับ นี่แหละมันเป็นประเด็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทั้งนักวิชาการก็ดีครับทั้งกูรูทางการเมืองก็ดีรวมไปจนกระทั่งถึง สื่ออาวุโสบางคน มีการออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็พูดถึงเรื่องฐานทัพเรือทับละมุก่อนหน้านี้ครับ มีการตั้งเป็นประเด็นสมมติฐานนะครับแสดงความไม่สบายใจแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลออกมาอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจนว่าตกลงมันเกี่ยวข้องกับกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐหรือไม่นะครับ เพราะอย่างที่บอกครับเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับประเด็นสำคัญหลายเรื่องครับ หนึ่งเรื่องความเป็นกลางนะครับที่ไทยจะต้องดำรงอยู่แค่ไหนระหว่างความต้องการของสองมหาอำนาจ ถัดมาก็คือเรื่องประเด็นคำถามเรื่องความเหมาะสมเรื่องความถูกต้อง ถัดมาครับเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญก็คือ นี่เป็นเรื่องอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทยครับ นะความจริงไทยกับสหรัฐเนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องราวในอดีต ไทยเนี่ยเคยยินยอมให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยนะครับ หลังจากช่วงสงครามอินโดจีนเกิดขึ้นครับก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการ แล้วก็ในช่วงจังหวะเวลานั้นครับรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเพิ่งทำการยึดอำนาจมาจากรัฐบาลของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ตอนนั้นก็เกิดความหวั่นไหวนะครับว่าขั้วอำนาจของตัวเองยังไม่เข้มแข็งพอครับ ก็เลยพยายามที่จะใช้นโยบายนะครับพยายามที่จะใช้นโยบายต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนนะครับ ก็มีการอ้างเรื่องระบอบคอมมิวนิสต์ที่กำลังแพร่ขยายเข้ามาในกลุ่มประเทศอาเซียนครับปลุกผีคอมมิวนิสต์บอกว่านี่แหละคือตัวบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็นำไทยไปผูกติดอยู่กับสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐตอนนั้นก็ต้องการที่จะหาพันธมิตรในภูมิภาคนี้เหมือนกัน ก็เลยทุ่มสุดตัวครับงบประมาณทั้งในเรื่องของการช่วยเรื่องเศรษฐกิจและช่วยเรื่องการทหารนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนั้นสิ่งที่ไทยได้รับมอบหมายกลายเป็นบทบาทผู้ให้บริการครับ ผู้ให้บริการสามด้านก็คือหนึ่งให้ตั้งฐานทัพ สองก็คือให้ที่ตั้งอุปกรณ์สำหรับสืบราชการลับ ซี ไอ เอ รวมทั้งหน่วยงานต่างๆของสหรัฐ และสามก็คือ ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์พักผ่อนและพักฟื้นของฐานอเมริกันครับในภูมิภาคนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดผับเกิดบาร์นะครับสถานบันเทิงเพียบเลยครับ ตามจุดต่างๆที่มีการตั้งของฐานทัพสหรัฐอเมริกา มีทั้งหมดตอนที่พีคสุดขีดแปดฐานทัพครับ แปดฐานทัพมีอะไรบ้างครับเราคงได้เห็นภาพจาก ซี จี นะครับกราฟิกนะครับฐานทัพอากาศดอนเมืองฐานทัพอากาศตาคลีนครสวรรค์ฐานทัพอากาศโคราชฐานทัพโอกาสฐานทัพอากาศขออภัยฐานทัพเรือนครพนม ฐานทัพอากาศน้ำพองจังหวัดขอนแก่นฐานทัพอากาศอุดรจังหวัดอุดรธานีฐานทัพอากาศอุบลและสนามบินทหารเรืออู่ตะเภาครับ นี่คือแปดจุดนะครับ แปดจุดเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาอะไรครับปัญหาสารพัดสารพันต่างๆตามมามากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการได้รับสิทธิประโยชน์ครับสิทธิพิเศษเหนือคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของประเทศด้วยนะครับ นะฮะนี่ยังไม่นับรวมนะครับ เรื่องการวางตัวมีอำนาจบาตรใหญ่ของฐานสหรัฐครับ ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ที่ตั้งฐานทัพแต่ยังรวมถึงพื้นที่ภายนอกด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นก็คือทหารสหรัฐแสดงอำนาจบาตรใหญ่กลางรังแกข่มขืนรวมไปจนกระทั่งถึงลงโทษคนไทยครับมีอยู่บางเคสครับไม่ได้ผ่านศาลไทยด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่มันทำให้นำไปสู่การไม่ยินยอมของคนไทยครับลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน แล้วก็มีขบวนการนิสิตนักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในการชูธงนำด้วยนะครับหลังจากที่พลังของนักศึกษานั้นสามารถไล่ล้มอำนาจของทรราชครับจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายถัดไปการขับเคลื่อนต่อไปของกลุ่มพลังหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ในช่วงนั้นก็คือการกวาดล้างนะครับขับไล่จักรวรรดิ อเมริกาออกไปจากประเทศไทยนะครับ นี่ฮะ ก็มีการรวมตัวนะครับมีการประท้วงรวมตัวกันขับไล่ เรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยยกเลิกไม่ให้ทางสหรัฐตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศไทยต่อไปนะครับ มีการรวมตัวมีการรวมกลุ่มมีการลุกฮือมีการเขียนบทเพลงครับ เป็นบทเพลงที่เป็นธงนำในการต่อต้านฐานทัพสหรัฐอเมริกาครับ อย่างเช่นเพลงเซิ้งอีสานของคาราวานครับ นี่คอการเมืองรุ่นโบราณนะครับหรือว่า activist รุ่นเก่าจะจำเนื้อหาเพลงนี้ได้ดีครับเป็นเพลงทำนองเซิ้งครับของคาราวาน นอกจากนี้ยังมีหลายบทเพลงครับรวมทั้งบทเพลงโคราชขับไล่ไอ้กันครับนี่ตามสไตล์เข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงของน้ำหมูครับคุณพงเทพกระโดนทำนานนะครับ ขณะที่พ็อกเก็ตบุ๊กนะครับก็มีการออกมาหลายเล่มครับมีการพูดถึงพฤติการและความต้องการจริงๆที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังของสหรัฐอเมริกาครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือชื่อว่าโฉมหน้าจักรวรรดิอเมริกา และหนังสือชื่อว่าอเมริกันอันธพาลโลกครับเป็นต้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันมีจุดแตกหักสำคัญนะครับ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ วันที่ทางรัฐบาลไทยขีดเส้นตายว่าสหรัฐจะต้องถอนทหารถอนฐานที่มั่นออกไปจากประเทศไทย แต่ว่ารัฐบาลของอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชครับตอนนั้นเป็นนายกก็ยอมที่จะเลื่อนเวลาให้อีกสี่เดือนครับ ก็เลยนำไปสู่ความไม่สบายใจของกลุ่มนักศึกษาที่มีการรวมตัวกันมีการชุมนุมกันที่สนามหลวงครับตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มองว่ารัฐบาลนั้นขาดความจริงใจครับนัดรวมพลกันใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมวันรุ่งขึ้นครับ เดินทางไปที่สถานทูตสหรัฐที่ถนนวิทยุครับ แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีคนร้ายไปลอบโยนระเบิดนะครับ ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลโรงโรงหนังสยามครับนะมีผู้บาดเจ็บสี่คนตอนนั้นครับแต่ว่าสุดท้ายขบวนก็ยังเดินหน้าต่อไปจนกระทั่งถึงที่สถานทูตสหรัฐที่ถนนวิทยุครับมีการประกาศเจตนารมณ์ยี่สิบมีนาคมนะครับ นี่คือการต่อสู้นะครับ ก่อนที่ในท้ายที่สุดครับ การลุกฮือของประชาชนและกลุ่มพลังนิสิตนักศึกษาก็ประสบความสำเร็จเพราะหลังจากปีสองพันสิบเก้าครับ ทางสหรัฐก็ถอนทหารถอนฐานที่มั่นออกไปจากประเทศไทย แต่ไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ยังได้ทิ้งมรดก ทิ้งร่องรอยนะครับทิ้งบาดแผลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจหรือแม้แต่แนวคิดครับ ทิ้งเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังของประเทศไทยในยุคสมัยนั้นครับ ฟังดูอาจจะสั้นนะครับสำหรับปัญหาสำหรับการต่อสู้เรียกร้องการรักษาปกป้องอธิปไตยแล้วก็ขับไล่คนที่เข้ามามีอำนาจบาตรใหญ่ในผืนแผ่นดินที่เป็นอธิปไตยของไทยนะครับ แต่ความจริงแล้วระยะเวลาในการต่อสู้เนี่ยมันยาวนานยากลำบากแล้วก็เต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันขาดความจริงใจจากรัฐบาลหลายชุดด้วยในการที่จะ ขับไล่ การเข้ามาตั้งฐานทัพของสหรัฐในประเทศไทยก็คงจะเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงหรือความ ความหวังที่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ในส่วนของกองทัพนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ยังไงเสียก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีครับ ย้ำว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่หรือจะเป็นเรื่องที่ต้องการที่จะอาศัยจุดยุทธศาสตร์ในการที่จะรับมืออิทธิพลของจีนหรือเปล่า ไม่สำคัญครับแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้มันเป็นพื้นที่อธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทยต้องคิดหน้าคิดหลังให้ตรงหนักครับแล้วก็ให้สรุปบทเรียน เรื่องของการตั้งฐานทัพครั้งที่ผ่านมาดีกว่าจะไล่ไปได้เนี่ยเหนื่อยมากเลยนะครับ
คุณผู้ชมบางคนบอกแล้วถ้าเป็นเงื่อนไขในการต่อรองภาษีจริงเนี่ยเขาถือว่าไม่คุ้มนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นจริงถ้าเป็นจริงนะครับตอนนี้เขาปฏิเสธอยู่ก็น่าจะมีแรงต้านเยอะมากพี่ประจักษ์ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขไหนก็ตามทีถ้าไปถามกูรูโดยทั่วไปเขามองว่าไม่คุ้มทั้งนั้นแหละฮะแต่ว่ารัฐบาลจะตัดสินใจอย่างไรเดี๋ยวรอดูครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ